18 พฤศจิกายน 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ อีกหนึ่งความห่วงใยจากลูกชายแห่งชาติค่ะ ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ น้องโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นหมอ แต่เป็นห่วงครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต คิวงานของน้องไรอันในวันนี้นะคะ น้องมีถ่ายละครค่ะ แล้วก็ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 19 พฤศจิกายน งานเทศกาลงานวัดแอทเทอร์มินอล 21 นะคะ รามา 3 ค่ะ เป็นงาน outdoor นะคะ น้องโชว์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ FC แฟนคลับห้ามพลาดนะคะ ไปให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ ส่วนวันที่ 20 FC ชาวจังหวัดชัยนาทห้ามพลาดนะคะ งานอีซูซุค่ะ โชว์รูมอีซูซุอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ น้องก็ขึ้นโชว์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ วันที่ 21 ก็จะเป็นงานประจำปีนะคะ เทวสถานพระโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม พระแม่ลักษมี ปลวกแดงระยองค่ะ โชว์เวลา 21 นาฬิกา 21 นาทีนะคะ ถึง 22 นาฬิกา 21 นาทีค่ะ ก็ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยววันอื่นๆ ค่อยมาอัปเดตเพิ่มกันอีกทีนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต ขอบคุณความห่วงใยจากน้องไรอันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ